ที่ดินแบ่งขายจังหวัดเชียงใหม่อำเภอจอมทองนะครับ ติดถนนลาดยางมาจนถึงที่ดินเลยนะครับผมเข้าซอยมา 1 กิโลเมตรถึงหน้าที่ดินเลยครับ แปลงนี้ 6,900 บาทต่อตารางวานะครับ เห็นวิวดอยหัวเสือชัดเจนติดถนน 2 ด้านนะครับ ด้านใน 25 เมตร และด้านนอก 25 เมตรเท่ากันครับ มีเสาไฟฟ้าพร้อมดึงแล้วนะครับ มีน้ำประปาพร้อมใช้ครับผม ภายในที่ดินมีต้นลำไยสายพันธุ์อีดอครับ สภาพบริเวณโดยรอบจะเป็นหมู่บ้านชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางครับ ใกล้เซเว่น ใกล้ปั๊มปตท ใกล้โลตัสนะครับ ใกล้โรงพยาบาลจอมทอง ใกล้ธนาคารนะครับ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดครับ ใกล้ตลาดสดด้วยครับ สามารถใช้ชีวิตได้สบายครับ ไม่ต้องกลัวเปลี่ยวหรืออะไรนะครับ มีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางครับผม แปลงนี้เห็นวิวดอยหัวเสือชัดเจนที่สุดนะครับ แปลงที่2นะครับ 5,500 บาทต่อตารางวา 979,000 บาทนะครับ และแปลงด้านในนะครับจะเป็น 3,500 บาทต่อตารางวานะครับ ราคา 620,000 กว่าบาทนะครับผมสนใจติดต่อเบอร์โทรที่ขึ้นได้เลยครับ